รอครับ รอมานานคีย์บอร์ดตัวนี้ สภาพกล่องนี่เหมือนผ่านสงครามมาเลย แล้ววันนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับ IROK เอ็น ดี หกสิบสาม Pro จัดส่งตรงมาจากเมืองจีนเลยนะครับสำหรับ IROK เอ็น ดี หกสิบสาม Pro ตัวนี้นะครับเป็น Magnetic Keyboard ที่คุ้มที่สุดณตอนนี้เลยนะครับเรามาดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงจะคุ้มเหมือนที่ผมพูดหรือเปล่าไซส์คีย์บอร์ดตัวนี้เป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี หกสิบสาม ปุ่ม และมีอยู่ สอง รุ่นย่อยนะครับเป็นตัวธรรมดากับรุ่น Pro แล้วก็จะมี สอง สีให้เลือกนะครับเป็นสีดำกับสีขาวในกล่องนะครับจะมีสวิตช์สำรองมาให้ สี่ ตัว อันนี้ถือว่าดีมากเลยนะครับ มีสวิตช์สำรองมาให้ แล้วก็สาย ยู เอส บี A to C นะครับ ขนาดยาวประมาณ สอง เมตร แล้วก็ตัวคีย์บอร์ดนะครับที่อยู่ในกล่อง ด้านล่างกล่องก็จะมีที่ดึงสวิตช์กับ keycap นะครับ เป็นตัวแบบ combo แล้วก็จะมีคู่มืออยู่ด้านล่าง ตัวที่ผมเลือกมาวันนี้คือตัว เอ็น ดี หกสิบสาม Pro นะครับ แล้วก็ผมเลือกเป็นสีดำมา คีย์บอร์ดตัวนี้มีที่ปรับระดับให้นะครับ มีที่ปรับถึง สอง ระดับเลย งานประกอบผมลองจับดูแล้วถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับกับคีย์บอร์ดราคานี้แล้วผมไปดูมานะครับ มีการ mod มาพอสมควรเลยนะครับ โฟมกับซิลิโคนนี่เขายัดไปพอสมควรเลย การเชื่อมต่อเป็นโหมดเดียวนะครับ จะเป็นแบบสาย แล้วก็ keycap ถ้าเลือกเป็นตัว Pro นะครับ จะได้ keycap แบบตัวหนังสืออยู่ด้านข้าง แล้ว keycap จะเป็นแบบ double shot ด้วยนะครับ ทนมือทนตีนแน่นอน คีย์บอร์ดตัวนี้รองรับการ Hot Swap ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเอาไปอัปเกรดสวิตช์สำหรับสวิตช์ตัวนี้นะครับก็คือ โอ เค ที Azure นะครับเขาบอกว่าเป็นสวิตช์ที่ wobble น้อยที่สุดใน rate ราคานี้เลยนะครับแล้วก็ตัวสวิตช์นี้ที่ผมไปส่องมาเหมือนจะมีการ pre-lube มาแล้วนะครับเหมือนจะนะก็สวิตช์ตัวนี้จะมี light lamp มาช่วยส่องไฟไปยัง keycap ด้วยนะครับทำให้ไฟสว่างมากยิ่งขึ้น ไปลองฟัง sound test ดูนะครับแล้วก็อาการ wobble คืออะไรนะครับ คืออาการขยับของ keycap เวลาเราวางนิ้วเราดันนิ้วอะไรเงี้ยครับ keycap มันจะโยก เขาบอกว่าถ้ามันโยกมากมันอาจจะส่งผลต่อการใช้งานได้นะครับสำหรับผมเอ่อ magnetic ที่ผมใช้มาก่อนหน้าก็คือ วี จี เอ็น เอ เจ็ดสิบห้า นะครับ มันก็โยกนิดนึง มันก็ไม่ส่งผลต่อการใช้งานเท่าไหร่นะครับ หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นบอร์ดราคาถูกหรือเปล่า อันนี้ไม่ชัวร์นะ แล้วก็คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ เราไม่จำเป็นต้องลงซอฟต์แวร์เลย เพราะว่ามีเว็บ Driver มาให้เลยสะดวกมาก อันนี้ผมชอบมากๆเลยนะครับ ไม่ต้องลงโปรแกรมอะไรเลย แล้วก็ตัวไฟโหมดไฟสามารถปรับได้หลากหลายโหมดเลยนะครับ แล้วฟังก์ชันต่างๆนะครับ จะมี ดี เค เอส เอส แต่ที่หลักๆก็คือ เค เอ็ม อี คือ Snap Tap ที่หลายคนบอกว่าโกงมากนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถปรับ Acceleration Point และ Rapid Trigger ได้ตั้งแต่ ศูน ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง สามจุดหกศูนย์ เลยนะครับ ต่ำมากๆนะครับ แล้วไม่หลอนด้วย ผมลองปรับแล้ว แล้ว bottom dead zone สามารถปรับได้ถึง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ เลยนะครับ polling rate ตัวนี้ให้มาถึง แปดพัน ผมไม่รู้แบบในราคานี้คือให้มาโหดมากเลย แล้วเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เฮิร์ตซ์ถึง แปด เค เลย สำหรับผมนะครับ ถามว่า แปด เค มันเร็ว มันส่งผลเห็นผลชัดขนาดนั้นเลยหรือเปล่านะครับ ผมตอบเลยตรงนี้นะครับว่ามันนิดเดียว มัน มันนิดเดียวนะครับ คอมคือก็ต้องแรงด้วย สเปค จออะไรต่างๆ มันอาจจะต้องสูงกว่านี้นะครับ ถึงอาจจะเห็นผลชัดขนาดนั้น แล้วก็จะมีโปรไฟล์ให้เราสามารถเซตได้นะครับ เรื่อง Snap Tap มันโกงก็จริงครับ มันโกงในเกม Counter แต่เกม Counter มันแบนไปแล้ว สำหรับผมนะครับ ถ้าลองเอามาเล่นใน Valo แล้วผมเป็นสายแบบ Counter Strafe แบบกด เอ ดี ค้างอะไรเงี้ยครับ มัน มันส่งผลเสียมากกว่าผลดีซะด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าตัวมันไหล พอกดพร้อมกันแล้วมันไหลเลย มันไม่ชินนะครับ คือตัวเวลาเราหยุดเดินอะไรเงี้ย ตัวมันไม่ได้ไหลอยู่แล้ว ถ้าเป็นเล่นใน Counter มัน มันเห็นผล แต่ว่านั่นแหละมันโดนแบน แต่มันก็แล้ว แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับ แล้วก็เรื่องไฟนะครับ เขาบอกว่าถ้าปรับเป็นไฟ อาร์ จี บี แบบวนไปเรื่อยๆ มันจะทำให้ตัวบอร์ดมีความร้อนสะสม และอาจจะทำให้การทำงานของ Magnetic มันคลาดเคลื่อนได้ อาจจะมีอาการหลอนอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ใช่แค่ตัว เอ็น ดี หกสาม นะครับ เป็นทุกตัวสำหรับ Magnetic Keyboard เลย ทางที่ดีคือปิดไฟไปเลย ไม่ก็เปิดไฟเป็น Static สีใดสีหนึ่งไว้สำหรับการตอบสนองนะครับ ถ้าเทียบกับ Mechanical Keyboard ธรรมดานะครับ มันต่างกันแบบเห็นชัดรู้สึกได้เลยนะครับ เพราะว่ามันมี Magnetic มาอ่านค่า สามารถปรับค่า Acceleration Point ได้ เปิดปิด Rapid Trigger ได้ คือการทำงานของ Mechanical Keyboard ค่า Acceleration Point หรือค่าที่เรากดลงไปแล้วให้คีย์บอร์ดทำงาน มันถูกเซตไว้แบบเราไม่สามารถไปปรับมันได้ครับ อย่างเช่น เซตไว้ครึ่งนึง เราก็ต้องกดคีย์บอร์ดลงไปครึ่งนึง มันถึงจะติด แต่ของ Magnetic Keyboard ก็คือเราสามารถปรับได้ตั้งแต่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ตัวนี้นะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง ถึง สามจุดหกศูนย์ เลย นั่นก็หมายความว่าเราอยากให้คีย์บอร์ดมันติดตอนไหน เราก็สามารถปรับเลือกได้เลยนะครับ จะให้กดนิดเดียวให้มันติดก็ได้เลยนะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน Rapid Trigger นะครับ ก็คือเราไม่ต้องยกปุ่มขึ้นจนสุดเหมือน Mechanical Keyboard ถ้าเราต้องการ cancel ปุ่มนั้น หรือยกเลิกการทำงานปุ่มนั้น เราก็ต้องยกปุ่มให้สูงกว่าจุด acceleration point ที่มันเซตไว้ แล้วก็กดลงไปใหม่เพื่อจะให้มันทำงานอีกรอบ ส่วน Magnetic Keyboard ก็คือมีฟังก์ชัน Rapid Trigger เรายกขึ้นมานิดเดียวแล้วกดลงไปใหม่ ปุ่มนั้นก็จะทำงานซ้ำอีกรอบ เรื่องเสียงนะครับ ผมว่าคีย์บอร์ดตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด body plastic ที่เสียงดีที่สุดที่ผมเคยจับมาเลยนะครับ มันมีความแน่น มันมีความแบบต๊อก แต่ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกแบบกลวงๆโหวงๆอยู่นิดนึงนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วก็ถือว่าโอเคเลย เรื่องเสียงผมว่าอาจจะได้อานิสงส์มาจากการที่เขา mod โฟม mod ซิลิโคนมาแล้วเรื่องการเล่นเกมนะครับ ผมว่ามันทำได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ Acceleration Point เราสามารถปรับได้ต่ำแบบมากๆ แล้วมันไม่มีอาการหลอนเลยนะครับ feel การใช้งานก็ค่อนข้างดี มาในเรื่องของราคานะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับตัว Pro นะครับ ตัวธรรมดาอาจอยู่ประมาณ พันสองร้อย พันสามร้อย อันนี้ราคาไม่รวมโค้ดส่วนลดไม่รวมโปรโมชั่น แล้วแต่ร้านนะครับ แล้วก็เอออย่าลืม สั่ง pre-order นะครับ อย่างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิป รอแบบ สิบ กว่าวัน นะครับเขาเขาขายดีเขาต้องไปแย่งกับจีนเอาแล้วกันนะ ในราคานี้ผมว่าไม่มีคีย์บอร์ด magnetic ตัวไหนที่ให้สวิตช์มาดีเท่าตัวนี้แล้วนะครับ ในเรื่องของสเปคอาจจะไม่ต่างกันมากในคีย์บอร์ด rate ราคานี้ แต่สวิตช์ดีที่สุดแล้วนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว อย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกดถูกใจไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ See you.